ฮือฮาหมอนักพัฒนาลาออกลงสู่สนามการเมืองท้องถิ่นมั่นใจชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.พร้อมดันโรงพยาบาลสู่ระดับพรีเมียมคนจนคนรวยต้องเสมอภาคเท่าเทียมวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนายสุรพงษ์ปิยะโชติหรือหมอหนุ่ยลาออกจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งดังนั้นกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีและกกต.ท้องถิ่นอบจ.กาญจนบุรีจึงได้กำหนดวันรับสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.กาญจนบุรีเพื่อหาคนใหม่มาดำรงตำแหน่งนายกอบจ.กาญจนบุรีที่ว่างลงโดยได้กำหนดวันเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายนนี้รวม ห้า วันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันส่วนวันเลือกได้กำหนดเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแต่เปิดรับสมัครนายกอบจ.แทนตำแหน่งที่ว่างมีผู้สมัครเพียงแค่รายเดียวคือนายวัชพลแสงเป่าหรือทนายสุกวีอดีตผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลที่เดินทางมาสมัครเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนส่วนวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงาเจ้าหน้าที่กกต.ได้แต่นั่งจับเข่าคุยกันเพื่อรอให้เวลานั้นหมดไปในแต่ละวัน วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครนายกอบจ.กาญจนบุรีบรรยากาศโดยรวมเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมีข้าราชการวงการแพทย์ที่มีชื่อเสียงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพื่อลงสู่ถนนทางการเมืองมาสมัครนายกอบจ.กาญจนบุรีในนามทีมพลังการของนายสุรพงษ์ปิยะโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคือนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตนายแพทย์นักพัฒนาที่ลาออกจากรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีและผอ.โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยโดยนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตได้เดินทางมาถึงห้องบุษราคัมอบจ.กาญจนบุรีสถานที่เปิดรับสมัครในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีจากนั้นได้เข้าไปรับสมัครตามขั้นตอนโดยมีนายชูศักดิ์แม้นทิมหรือสสเจี๊ยบสสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขตสองรวมทั้งสอบจ.กาญจนบุรีทีมพลังการเกือบสามสิบคนและประชาชนจำนวนมากเดินทางมามอบดอกกุหลาบและพวงมาลัยดอกดาวเรืองเพื่อเป็นกำลังใจกับนายแพทย์ประวัติซึ่งการสมัครตามขั้นตอนใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงแล้วเสร็จโดยนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตได้หมายเลขสองในการใช้สำหรับหาเสียงเลือกตั้งทั้งนี้นายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตผู้สมัครนายกอบจ.กาญจนบุรีทีมพลังการเบอร์สองเปิดเผยภายหลังว่า ความจริงแล้วผมเป็นคนเมืองกาญโดยกำเนิดเกิดที่ตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาหลังจากเรียนจบแพทย์ก็กลับมาทำงานและใช้ทุนที่จังหวัดกาญจนบุรีส่วนตัวมีความตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างในจังหวัดกาญจนบุรีให้มันดีขึ้นเมื่อครั้งที่เป็นผอ.โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยผมก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าจริงๆทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้และสามารถทำให้ดีขึ้นได้ผมจึงมีความคิดต่อยอดไปว่าถ้าทุกอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีของเราพัฒนาได้ผมก็จะทำให้ประชาชนมีชีวิตด้านสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างแรกเลยที่ผมจะทำคือเรื่องของโรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันในหลายอำเภอควรที่จะมีโรงพยาบาลที่ดีได้แล้ว คนไข้จะต้องไม่อนาถาเหมือนแต่ก่อนแล้ว ดังนั้นเราจะต้องพัฒนาโรงพยาบาลให้มันดีขึ้นให้ได้ โปรเจกต์ในอนาคตอีก สองถึงสี่ ปีข้างหน้า โรงพยาบาลก็คงจะเป็นในลักษณะโรงพยาบาลของอบจ.ที่คอย support คนกาญจนบุรี ที่ผ่านมาจุดเจ็บปวดของเราคือห้องพิเศษที่ผ่านมา หากคนไข้เข้ามาโรงพยาบาลแล้วไม่มีเส้นสาย ไม่มีทางที่จะได้ห้องพิเศษ พูดตรงๆก็คือถ้าคนไม่มีเส้นจะเข้าถึงการบริการยากมาก การได้ห้องพิเศษห้องหนึ่งนั้นเป็นอะไรที่ยากลำบากผมจึงมีความตั้งใจที่จะเข้ามาลบภาพเหล่านี้ทิ้งไป คนไข้ทุกคนจะต้องมีความเสมอภาค ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ใครจะยากดีมีจนทุกคนจะต้องมีสิทธิ์เข้าห้องพิเศษได้ ประเด็นนี้จึงเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ทางท่านสุรพงษ์ปิยะโชติหรือหมอหนุ่ยอดีตนายกอบจ.กาญจนบุรีที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เคยคิดเอาไว้ก่อนแล้วแต่มันสานต่อได้ยาก เพราะติดปัญหาอะไรในหลายๆอย่าง แต่ครั้งนี้ผมจะมาสานต่อเพื่อให้มันเกิดเป็นรูปธรรม หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องสาธารณสุข ซึ่งเราจะพัฒนาโรงพยาบาลอบจ.รวมทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้ดีขึ้นในระดับพรีเมียม รวมทั้งเอาปูชนียบุคคลมาจากส่วนกลาง มาช่วยในเรื่องของการยกระดับบัตรทอง สามสิบ บาท ก็จะเริ่มที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพราะปัจจุบันนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมดอยู่ในความดูแลของอบจ.จึงไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะพัฒนา ส่วนเรื่องการคมนาคมถือว่าเป็นความโชคดีของคนเมืองกาญ เพราะว่าท่านสุรพงษ์ปิยะโชติอดีตนายกอบจ.ได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จากการที่ได้ฟังโปรเจกต์ของท่านก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะอีก สองถึงสี่ ปีข้างหน้าเมืองกาญจะเกิดการก้าวกระโดดในหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นบริเวณแยกท่าล้อ แยกแก่งเซียน แยกวังสระพี รวมทั้งเส้นทางเชื่อมระหว่างน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ไปอำเภอทองผาภูมิ รวมทั้งแผนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณถนนพัฒนาการ ซึ่งจากที่ได้ฟังโปรเจกต์จากท่านรัฐมนตรีช่วยแล้ว รู้สึกตื่นเต้นแทนชาวกาญจนบุรีเป็นอย่างมาก เพราะทั้งหมดคือความเดือดร้อนของประชาชนที่จะได้รับการแก้ไข ถามว่าผมอายุยังน้อย อนาคตทางราชการยังอีกยาวไกล ทำไมถึงตัดสินใจลาออกเพื่อมาเล่นการเมืองนั้น ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่ยึดติดกับเรื่องรายได้หรือความมั่นคงของชีวิตสักเท่าไหร่ แต่การตัดสินใจลาออกจากราชการเพราะต้องการลงมาช่วยทำงานให้ชาวกาญจนบุรี และพอดีท่านสุรพงษ์ปิยะโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ทาบทามผมมา การตัดสินใจจึงไม่ยากอะไรที่จะลาออกจากราชการ การลงสมัครนายกอบจ.ในครั้งนี้ ผมมีความมั่นใจที่ชนะการเลือกตั้ง เพราะสิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตราชการประชาชนต่างรู้กันดี อีกทั้งเรามีทีมงานและหัวหน้าที่ดี จึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้แน่นอน